คอร์สของพี่เปียกหน่อยอันนี้ค่ะ
คอร์สนี้ ถึงวันที่17ราคานี้นะพอเลยวันที่17กันยายนเนี่ยมันจะอีกราคาหนึ่งก็เป็นราคาเต็มละเพราะฉะนั้นรีบสมัครนะ แล้วก็วันที่ 19อ่ะพี่จะทำการไลฟ์สดนะ7ครั้ง
อ่า สิบ
10 19 26วันที่3วันที่10วันที่17 24ทำการไลฟ์สดประมาณชั่วโมงนึงเอาหุ้นมาดูของจริงเลยว่าหลังจากที่เราเรียนรู้เทคนิคไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะตัดสินใจยังไง การตัดสินใจหุ้นเนี่ยมันมีแค่ซื้อถือขายเท่านั้นเอง ถ้าตัดสินใจได้ก็จบไม่ต้องคิดมากคิดมากมันจะไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอ่ะ ก็ไปลองฟังเขาจะฟังทฤษฎีก่อนนะครับเข้าไปก็ไปฟังทฤษฎีก่อนจากนั้นก็มาเรียนภาคปฏิบัติกัน7ครั้ง
ถูกต้องแล้วค่ะ
ก็คอร์สนี้ได้รับความสนใจพอสมควรเลยนะใน ยอดที่เข้ามา ก็ตอนนี้ให้ถึงวันที่17อันนี้เป็นระบบของ Skill ไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะเขาจะวางเป็น Early Bird เป็นกลางทางแล้วก็เป็นปลายทาง สแกน QR code นี้ได้เลยใช่ไหมพี่แบงค์
ใช่ค่ะพอสแกน QR code ก็จะลิงก์ไปที่เว็บแล้วก็มีรายละเอียดแล้วก็มีให้สมัครได้เลยค่ะนี่ง่ายๆเลยจ้า อ่า
โอเค
โอเคก็ถือว่าเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่า พอออกมาจากรอยหยักในสมองของพี่เปียกที่สะสมมาถึง30 ปีเลยทีเดียว
คืองี้พี่ก็จะบันทึกไอ้ความรู้ของพี่เนี่ยลงในคลิป
อ่า
คอร์สสอนแล้วก็ลงในหนังสือเดี๋ยวจะมี ปีนี้กับปีหน้าเนี่ยจะออกเยอะหน่อยจนหมด เขาเรียกว่าอะไรหมดไส้หมดพุงหมดวะ แล้วก็จะเลิกละ
<laughs>
ก็คงอีกสัก2คอร์สแล้วก็หนังสืออีก2เล่มอะคร่าวๆเนาะ
อ่า หนังสือตอนนี้ก็เล่มล่าสุดคือซีซั่น4แล้วนะคะที่เรียกว่า Hybrid Investing ก็หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
เสียงผมเขาบอกเสียงผมเบาเสียงผมยังเบาไหมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจผมไปกดอะไรเข้านะ
ค่ะ
คือตอนนี้เสียงแขกเนี่ยดังมากแล้วเสียงพี่จะเบา แต่สมัยก่อนนะเสียงพี่จะดังเว้ยแล้วเสียงแขกที่เข้ามาเนี่ยจะเบาไอ้ไม่รู้ไปทำไงเข้านะครับ ไม่ไรผมไม่ได้พูดอะไรแล้วครับกับแบงค์เนี่ยก็ว่าให้แบงค์เขาว่าไปเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะดูหุ้นปันผล
เดี๋ยว
ดูหุ้นกินคำใหญ่แล้วก็ดูหุ้นกู้มาเสนอพวกเราที่เป็นแฟนเพจนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกวันพุธเวลาทุ่มหนึ่งอยู่แล้วอ่ะพี่แบงค์คุยเลยพี่จะไม่คุยเยอะนะ
อ่ะมาอัปเดตพอร์ตหุ้นปันผลสูงของเรากันเลยค่ะ ชุด AB ค่ะ เปรียบได้เสมือนบอลใน พรีเมียร์ลีกค่ะ ก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีค่ะ ที่ให้ปันผลสูงมา ก็เรามาแนะนำทีละตัวกันเลย มีสัปดาห์นี้พี่เปียกก็ได้แนะนำให้กับลูกค้าในห้องหุ้นปันผลค่ะ มีได้หุ้นแล้วก็มีรอกันยังไม่ได้หุ้นกันไปบ้าง มาที่ตัวแรกเลยจาก InTouch ค่ะ แนวรับ 71.5 ตั้งรอไว้แต่หัววันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขามีตั้งรอแบบสามารถตั้งรอเป็นเดือนเลยก็ได้ค่ะ คือเราตั้งเข้าไปตั้งทีเดียวแล้วมันก็จะตั้งรอเอาไว้ให้ ยกเว้นวันที่มีปันผลเขาก็จะถูกยกเลิกไปเนาะค่ะ สรุป InTouch นะคะ ปีหน้าให้ปันผล 3.6 ค่ะ คาดการณ์อันนี้เอามาจาก Consensus นะคะ ตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะให้เปอร์เซ็นต์ปันผล 5% เลยค่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้หุ้นนะคะ ก็ตั้งรอไว้ Land and House ค่ะ โซน 8.25 8.4 เนี่ยยังอยู่ถือว่ายังอยู่ในโซนไม้แรกของเราค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้าจะให้ปันผลประมาณ 8.2% เลย อันนี้ยังเป็นไม้แรกที่เราเก็บกันอยู่นะจ๊ะปูนใหญ่3ไม้ค่ะ 310 ได้แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ คาดการปีหน้าจาก consensus 14 บาทจ้า ก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ 4.5% เลยค่ะ ตัวดิฟนะคะ ตัวดิฟก็ราคาล่าสุดอยู่โซนแถว 9.15 ค่ะ ตัวนี้ถ้าใครทนถือรอได้ก็สามารถที่จะเก็บได้ ปันผลคาดการทั้งปี 96 สตางค์ค่ะ ก็ถือว่าให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ 10% เลยทีเดียวจ้า KKP วันนี้ได้ปันผลมาแล้วค่ะ บาท 25 ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวรอค่ะ จังหวะเดี๋ยวรอกันต่อไปแล้วก็ถือยาวๆรับปันผลไปนะจ๊ะAdvance ค่ะ 210 ค่ะ ยังไม่ได้หุ้นนะคะ รอบก่อนนั้นเคยเก็บมาแล้วจ้ะ แถวโซน 210 ก็กำลังลงมาให้ค่ะ ถ้าปีหน้าจ่ายประมาณ 8 บาทเกือบ 9 บาทเลย เพราะฉะนั้นสรุปจะได้ปันผล 4.2% อันนี้ก็เป็นลิสต์รายชื่อหุ้นปันผลสูงนะคะ ที่เราแนะนำเก็บในสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนตัวที่รันกำไรรอรันกำไรตามระบบก็จะมีทิสโก้ค่ะ ปีนี้ให้ทั้งปี 9.75 เลยค่ะค่ะ แล้วก็เพิ่งให้ปันผลวันนี้จะเป็นวันที่ปันผลจ่ายค่อนข้างเยอะเลยค่ะ วันที่ 6 เนี่ยค่ะ ก็ทิสโก้จ่ายมาแล้วค่ะ XD นะคะ 2 บาทวันนี้ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ถือรอก็รับปันผลไป แล้วปีหน้าปันผลเป็นยังไงก็ประมาณ 8 บาทจ้า เพราะฉะนั้นราคาโซน 100 และแถว 90 บาทเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราเก็บเพื่อถือรับปันผลกันนะจ๊ะก็ ครบแล้วส่วน4ตัวที่เหลือตัวนี้ก็คือเราต้องรอแนวรับอีกครั้งเพราะว่า ราคาเขาขึ้นมาให้กำไรแล้วเราได้แนะนำดูขายตามระบบไปแล้วค่ะจ้ะ
แบงค์ลองถอยหน้าออกจากไมค์ไปอีกนิดดิเสียงมันเหมือนกล้องดังๆไปนิดนึง
โอเค กล้องไปใช่ไหมคะถอยปึ๊บ
อืม ถอยมานิดนึงถอยมานิดนึง
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
เออ
อันนี้ถอยไปแล้วนะคะแบงค์ไม่ได้เช็คเสียงตัวเองนะฝาก
โอเคพี่เช็คให้พี่เช็คให้
เช็คเสียงให้ด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะตีเสียงมันจะตีกันอ่ะอันนี้ก็เป็นอินโฟกราฟิกจ้าแนวรับหุ้นที่พี่เปียได้ให้ไว้นะคะสรุปอีกที่ปูนใหญ่ค่ะ310ค่ะแนวรับให้ 4.5% Advance 210ค่ะแนวรับให้ประมาณ 4.2% นะจ๊ะ InTouch 71.5 ค่ะให้เปอร์เซ็นต์ปันผล 5% แล้วก็ Land and House ค่ะตัวนี้เก็บได้เลย 8.3 8.4 ไม้แรกให้ถึง 8.2% เลยจ้าโอเคก็เป็นสรุปหุ้นปันผลสูงชุด AB ที่แนะนำให้สำหรับมือใหม่มือเก่านะคะเก็บกัน อันนี้ก็เป็นกราฟราคาค่ะก็ ไป เลยนี่จะเห็นว่าโครงสร้าง Land and House ก็เก็บได้นี่กองอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อันนี้ปูนใหญ่ค่ะแถวโซน310จ้า ดิฟค่ะแถวโซน9บาทเนี่ยค่ะ KKP วันนี้ปันผลมาแล้วอันนี้กราฟเป็นการอัปเดตของเป็นกราฟของเมื่อวานนะคะก็ได้ปันผล 1.25 ไปแล้วจ้าถือรอไปจ้า ถ้าลงมาแรงสมมุติถ้าลงมาอีกโซนเดิมก็ดูเก็บได้ใช่ไหมคะพี่เปียกนี่ KKP นี่
เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ก็จะเป็น
เดี๋ยวค่อยขยับกันอีก
เดี๋ยวเรา ดูจังหวะกันอีกทีเวลาหุ้นลงแรงๆหรือตลาดลงพี่เปียกจะออกแนวรับให้กับลูกค้าในห้องปันผลอยู่แล้วจ้า Advance ค่ะรอบนี้ยังรออยู่แถวโซน210นะคะยังไม่ได้หุ้นค่ะ โอเคทิสโก้ค่ะก็วันนี้ได้ปันผลมาแล้ว2บาทจ้า แล้วก็อันนี้เป็นเกรดชุดหุ้น BC จ้าที่มีลูกค้าชาวแบบวัยเก๋าหน่อยชอบความสวิงสวีท เสี่ยวนิดๆผันผวนหน่อยๆก็จะแนะนำสำหรับมือเก่านะคะโอเคเราเริ่มกันไปทีละตัวเลยค่ะ TU ค่ะเราเก็บมา2ไม้แล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรันกำไรนะจ๊ะ ราชบุรีวันได้ปันผลมาแล้วค่ะ ปันผลเพิ่งได้ไปเมื่อวันที่1ค่ะ80สตางค์จ้า2ไม้นี้เราก็รับมาเรียบร้อยถือรอเก็บถือรอปันผลไปเรื่อยๆค่ะ เอ็กโก้ค่ะเอ็กโก้ก็ เก็บมาทั้งหมด3ไม้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็มี โอริค่ะโอริมีลูกค้าถามมาว่าไม้แรกเก็บได้เลยไหมแถวโซนนี้ค่ะ 10.5 ถ้าใครยังไม่มีค่ะจ้ะเราก็เก็บมา2ไม้แล้วนะคะ แล้วก็มีบ้านปูค่ะบ้านปูก็เพิ่งลงมาพี่เปียกก็แนะนำให้เก็บ 8.1 ค่ะแนวรับค่ะ BA ลีเก็บมา1ไม้แล้วนะคะ 10.1 ค่ะได้ปันผลมาทั้งหมด3รอบแล้วจ่ายทุกไตรมาสค่ะรวมกันก็56สตางค์ก็ประมาณ 5% จ้าส่วนธานีเราก็เก็บกันมาไม้หนึ่งนะคะได้มา1ไม้ตอนนี้ก็รันกำไรค่ะ 6% กว่าแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ ธานีปันผลปีละครั้งคาดการณ์ปีหน้า20สตางค์จ้า โอเคส่วน3ตัวข้างล่างนี้ก็คือแนะนำขายไปแล้วนะคะตอนนี้ก็รอจังหวะถ้าราคาลงแรงแล้วเทียบให้เปอร์เซ็นต์ปันผลสักประมาณ 5% เงี้ยเราก็จะเริ่มเก็บไม้แรกกันจ้า ไปดูหน้าตาโครงสร้างราคากันค่ะอันนี้ TU ค่ะพี่เปียกก็ กลับขึ้นมาแล้วยังติดอยู่ที่เส้น200ค่ะถือรอไปนะจ๊ะ โอเค ราชบุรีเพิ่งปันผลมาค่ะ ก็ลงมาแถวแถวโลเดิมคือโซน34บาทค่ะ เอ็กโก้เดี๋ยวจะมีจ่ายปันผลนะคะเอ็กโก้ ดู list สิจดเอาไว้ตรงไหนเนี่ยโพย ข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวหาให้นะจ๊ะว่าเอ็กโก้ให้ปันผลเท่าไหร่ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวเปิดไปหน้านี้แป๊บหนึ่ง เอ็กโก้ XD วันที่14กันยาค่ะ 3.25 จ้า
3.25 บาท
ใช่ค่ะ
เวลาพูดพูดให้ครบจำนวนบาทด้วย
อ๋อ3 บาท 25 สตางค์จ้า
นี่เป็นพิธีกรเขาต้องพูดให้ชัดฉะฉาน
ครบ อ๋อเมื่อก่อนอยากเป็นมากเลยอยากเป็นผู้ประกาศข่าวและพิธีกรนะคะ
ใช่แล้วอยู่ต้องมีรอเรือรอลิงให้ครบถ้วนด้วยเวลาออกเป็นผู้ประกาศ
รอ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  ฝึกกระดก
ตอนนี้เอาแค่ว่าอย่าใช้ตัวย่อเยอะก็พอคนจะได้ฟังได้รู้เรื่องนะ
ลิ้น โอเค นะคะต่อไป Origin ค่ะก็เพิ่งให้ปันผลไปแล้วค่ะแล้วก็ แนวรับอยู่โซนเนี้ยค่ะ10 บาทนะคะใครยังไม่มีอยากเก็บไม้แรกก็10.5ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะบ้านปูค่ะบ้านปูเดี๋ยวก็12กันยายมี XD 25 สตางค์จ้า พี่เปียกให้แนวรับไว้แล้วโซนเนี้ยค่ะใกล้ๆ
อืมดีมาก
low เดิมแถวโซน8บาท10สตางค์ค่ะวันนี้ก็ดีด rebound ขึ้นมาแล้ว BA ค่ะก็กองอยู่แถวโซน10บาทค่ะจ่ายปันผลทุกๆไตรมาสหรือว่า3เดือนนั่นเอง
แบงค์ซื้อตรง9.80 บาทให้พี่อีกไหม
อีกไม้หนึ่งนะคะ BA 9.80 บาทจ้าโอเคจดเอาไว้แล้วเดี๋ยวออกแนวรับให้กับลูกค้านะคะ
อืม
9.8 ค่ะ แล้วก็ราชธานีกรุ๊ปค่ะตัวนี้ก็เป็น leasing รถบรรทุกอยู่ในเครือของ ธนชาติ ค่ะ 3.1 เรารับมาไม้แรกแล้วค่ะพี่เปีย
ครับ รอที่เดิม
ได้มาไม้ ค่ะ ก็รอแถวแถว 3.1 นะคะถ้าลงมาไม่ลงเราก็ยังไม่เก็บจ้า จบแล้วสำหรับปันผลสำหรับชาววัยแมงเม่าวัยเก๋านะคะเก๋าๆหน่อยมือเก๋า โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ พอร์ตของหุ้นเติบโตกินคำใหญ่ของเราซึ่งปีนี้เราไปโฟกัสกันที่ DR ค่ะ DR ก็อ้างอิงหลักทรัพย์หรือกองทุนของต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจีนฮ่องกงแล้วก็มี NASDAQ ของอเมริกาจ้าเดี๋ยวไปไล่ทีละตัวเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เก็บกันมาเนี่ยก็ทางฝั่งฮ่องกงก็เริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยดีกว่าเนอะ นี่ค่ะตัวแรกเลย STAR 5001ค่ะ ก็เริ่ม rebound มาแล้วตอนรอบที่แล้วแนะนำเก็บไม้2แถว27สลึงค่ะพี่เปียก
อืม
ตอนนี้เราได้ไป2ไม้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันเลย อันนี้เป็นตัวอ้างอิงนะคะอ้างอิงกองพรีเมียร์สตาร์ค่ะ ตัวนี้ผิงอันค่ะผิงอันค่ะ เดี๋ยวนะผิงอัน
ก็เริ่ม rebound เหมือนกัน
ก็เก็บมาไม้ล่าสุดที่2บาทค่ะนี่ตอนนี้ rebound มาที่เส้นค่าเฉลี่ย50วันค่ะไปดูตัวผิงอันตัวแม่เขาเป็นยังไงบ้างก็เริ่ม rebound มาแล้วค่ะเดี๋ยวตัวนี้จะก็มีปันผลให้ด้วยสำหรับผิงอันค่ะผิงอันสำหรับตัวแม่นะคะที่เทรดในตลาดฮ่องกงถ้าลูกค้าสนใจเทรดในตลาดฮ่องกงก็เปิดพอร์ต เพิ่มการเปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศไปได้เลยนะจ๊ะ โอเค รู้สึกปันผลจะประมาณ 6% ค่ะต่อปีเลยสำหรับผิงอันจ้ะ มาที่ BYD ค่ะล่าสุดเก็บที่ 1
Rebound หมดเลยนะพี่แบงค์นะ ดูกราฟนะ
ใช่ ก็ rebound แล้ว โอเค เนี่ยค่ะ จะล้อไปกันเลยระหว่าง DR กับหุ้นอ้างอิงนะคะ ตัวนี้เทรดในตลาดฮ่องกงก็พิมพ์1211จ้า BYD บาบานี่จะออกข้างค่ะพี่เปียก
อืม
บาบา อ่ะฮะ โอเค บาบานี่เราเก็บกันมาสัก2ไม้แล้วค่ะ จ้ะ ถ้ายังไม่ลงแรงนะคะ เราก็ยังไม่เก็บนะคะ ทรง sideway ออกข้าง ถือป่าซินเจ้ามาที่เวียดนามบ้าง พี่เปียกเคยไปเที่ยวเวียดนามแล้วหรือยังคะ
เออพี่ยังไม่เคยเลย
ก็น่าสน
พี่กลัวพี่กลัวประเทศที่แบบ เออแบบ ลำบากลำบากไม่ใช่ลำบากเลยแบบอาชญากรรมเราต้องระวังตัว
อ๋อ อ๋อเหรอคะเวียดนามต้องระวังเหรอคะ
ต้องระวังต้องระวัง
เออ อ๋ออ่าฮะ
ยุโรปก็ต้องระวังนี่ยังไม่ได้ไป
อ๋อ
ที่ไม่ต้องระวังอะไรเลยนะก็คือไปญี่ปุ่นจะทั้งที่จะชอบไปญี่ปุ่น
โอเค อ่า
อืม
ค่ะ ใช่แล้วอือหือ
แบบเนี้ยชอบแบบสบายๆไม่ชอบแบบโอ้โหต้องระมัดระวัง
ไม่ต้องมีความระแวงแต่เท่าที่แบงค์ไปเวียดนามดูก็โอเคนะคะไม่มีความระแวงอะไรเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกระแวงก็เลยเออ
เออไม่ต้อง
โอเค แต่ก็แล้วแต่บางเมืองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาถึง ตัวนี้กันเลย E1 ค่ะ E1 ก็ใกล้จะทดสอบไฮแล้วนะคะ เราก็เก็บกันมาได้3ไม้แล้วไม้ล่าสุด ยังลงมาไม่ถึงนะคะเดี๋ยวรอจังหวะกันอีกทีที่เราแนะนำเก็บแถวโซน 28.5 29.5 โซนนี้อ่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็ ตัวอ้างอิงก็จะ test high แล้วค่ะพี่เปียก
อืมอืม
มาอันนี้ high ไปแล้วจ้ะตัว FUEV FVND จ้า01ค่ะอันนี้ก็เปรียบได้เสมือนเป็น
คุณชุดเอใช่ไหม
หุ้นชุด A ของ
อืม
ตลาดเวียดนาม
อืม
นี่จ้าหายไปแล้วจ้า ก็ run ไปนะคะใครเก็บมา run ไปยาวๆค่ะ สัญญาณขายยังไม่มี CN01 ตัวนี้ก็เริ่ม rebound แล้วก็อันนี้อ้างอิง300หุ้นจีนในตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นค่ะ กรอบก็จะแบบ sideway กรอบกว้างหน่อยนะคะตัวนี้ประมาณโซน 18.5 ถึง 21.5 ค่ะ โอเคดู ตัวกองอ้างอิงกองนะคะ ก็โครงสร้างเหมือนกันเลย sideway จ้ะ มาอีกตัวหนึ่ง CN Tech 01 ค่ะตัวนี้เขาอ้างอิง30หุ้น tech จีน ของ30หุ้น tech จีนกับฮ่องกงค่ะก็เปรียบได้เหมือนเป็นหุ้น tech ชุด A นะคะในตลาดจีนและฮ่องกงค่ะ จ้ะ ตอนนั้นพี่เปียกให้รับแถวนี้ 22.8 ก็ rebound ขึ้นมาบาทหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
นี่ตัวกองก็ ออก sideway นะคะ อันนี้ NetEase ค่ะ ตัวนี้นี่ดูแล้วแบบงบค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็คาดการณ์งบก็ยังดีต่อเนื่องด้วยค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นโครงสร้างขาขึ้นชัดเจนค่ะ เราเก็บกันมาไม้แรกแถวนี้ค่ะ ที่เพิ่งเข้าตลาดโซน 6 บาทค่ะ ก็รันไปจ้าสัญญาณขายยังไม่มี เนี่ยค่ะ ตัว NetEase อ้างอิง ตัวหุ้นฮ่องกงก็ 9999 เลขสวยมากเลยค่ะ ถ้าใครเทรดหุ้นต่างประเทศก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปันผลให้ด้วยนะคะ เป็นปันผล US เหรียญฮ่องกงค่ะ โอเคไป เทนเซ็นก็ออกแนวออกข้างนะคะ ตัวนี้เราเก็บมาแถวโซน 14 บาท ตัวเทนเซ็นตัวแม่ก็กราฟทรงเดียวกันเลยค่ะ ทรงออกข้างอยู่จ้า เสี่ยวหมี่ค่ะ ทุกบ้านต้องมีผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ก็ออกแนวไซด์เวย์กรอบกว้างค่ะ 4.5 ถึงประมาณ 5.75 ค่ะ นี่ค่ะ มีย่อลงมาด้วยนะคะ ก็ถือรอค่ะ ถ้าใครมีอยู่ มาที่นี่ค่ะ ตัวสุดท้ายและสำหรับ DR NDF ค่ะ พี่เปียก
อืม
ค่ะ ก็สัญญาณขายไม่มียาวไป รันยาวไปเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น NASDAQ 100 ค่ะ อ้างอิงของอเมริกาค่ะ อันนี้ก็คือรหัสเขา 3086 ค่ะ ดูในโพยที่แบงค์ทำเป็นพอร์ตได้นะคะ ถ้าใครจะเทรดหุ้นต่างประเทศหรือกองต่างประเทศค่ะ จบแล้ว อันนี้เป็น DR ต่างประเทศเรากลับมาที่บ้านเรามั้งค่ะพี่เปียกค่ะ หุ้นบ้านเราก็ฝรั่งยังไม่เข้า ก็จะไซด์เวย์หมุนตัวกันไปนะจ๊ะ อันนี้มาถึงกราฟค่ะ ก็
ครับนี่รอบที่แล้วรับตรง 45ใช่ไหม
รอ ใช่ค่ะพี่เปียก
โอเคบิดรอ45เหมือนเดิม
ใช่ ใครจะรับก็เก็บ 45 ตอนนี้อยู่ในกรอบประมาณ 45-50 บาทค่ะสำหรับกราฟนะคะ อันนี้ GPSC ค่ะ GPSC ก็
ซื้อตรง52เพิ่ม
ซึ่ง 51 52 เนี่ยพี่เปียกให้แนวรับในห้องเล่นรอบนะคะ
โอเคโอเค
แถว 51 บาทวันนี้เก็บได้แล้วลงมาแล้วค่ะ มีเขาที่ลงมามีวันนี้เขาเพิ่งให้ปันผลเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่หุ้นปันผลสูงนะเอามาแจ้งให้ทราบ 30 สตางค์ค่ะ
อืม
ตัวสุดท้ายแล้ว PTTOR ค่ะ ก็วันนี้ก็มีปันผลมา 25 สตางค์ค่ะ กรอบแนวรับก็อยู่แถวโซน
20
20 บาทค่ะ
20จำง่ายๆ20 บาทซื้อได้
ใช่ กลมๆกลมๆขึ้นไปตอนนี้ก็แถว 21 บาทระยะสั้นติดตรงนี้ไปถึงก็เคยไปได้ 22 23 นะคะจะอยู่ในกรอบไซด์เวย์กรอบนี้อยู่นะจ๊ะ เรียบร้อยมาถึงหุ้นกู้สู้เงินเฟ้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตัว EA ค่ะ มี3ชุดค่ะ เสนอขายนักลงทุนทั่วไปจ้า ชุดที่1ก็ดอกเบี้ยประมาณ 3.2 ถึง 3.4% ชุดที่2อายุ3ปีค่ะ ถือยาวหน่อย ก็ดอกก็สูงขึ้นตามระยะเวลา นี้ให้ประมาณ 3.5 ถึง 3.7% แล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นอายุ5ปีค่ะ ดอกเบี้ย 3.95 ถึง 4.15 เดี๋ยวถ้ามีการจ่ายประกาศดอกเบี้ยอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเอามาแจ้งทราบให้นะจ๊ะ วันประกาศจองซื้อก็รอการประกาศอยู่แต่คาดว่าน่าจะเป็นช่วง สิ้นเดือนนี้ค่ะ 26 ถึง 29 กันยายน ซึ่งความหมายนี้ก็คือเราต้องชำระเงินนะคะ ปกติจะให้จองไว้ก่อน แล้วถึงเวลาที่วันประกาศจองซื้อก็จ่ายเงินผ่านบัตร ATS ไปเลยจ้า อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สแกน QR code นี้ดูได้เลยค่ะ มีอันนี้เป็น ตัว Major Development ค่ะ ก็อยู่ธุรกิจอสังหาจ้า เราก็ดูรายละเอียดนะคะว่าเป็นยังไงประเภทไหนมีประกันไหมมีผู้แทนถือหุ้นกู้ค่ะ อายุเท่าไหร่ที่เราดู อันนี้2ปี6เดือนค่ะ ดอกเบี้ยก็ 7.1% ต่อปี อันดับความน่าเชื่อถือก็เป็น BB จ้า อันนี้เสนอขายนักลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะคะ เราก็อ่านดูหนังสือชี้ชวนได้เลย แล้วก็ดูระดับความเสี่ยงประมาณระดับ7ค่ะ ถ้าจองก็คือจองเอาไว้แล้วก็จ่ายเงินวันที่ 26 ถึง 28 กันยาจ้า อีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับเดือนหน้าค่ะ แต่สามารถจองไว้ก่อนได้เลย ก็เป็นชโยกรุ๊ปค่ะ อายุเท่าไหร่ อายุ 3 ปีนะจ๊ะ ให้ดอกเบี้ยยังไง 6.25% ต่อปี เรทความอันดับความน่าเชื่อถือตัวนี้เป็น BB มีบวกด้วย ก็บวกก็จะดีกว่าอันที่แล้วนะคะ อันที่แล้ว BB เฉยๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็เสนอรายใหญ่เช่นกันจ้า จองไว้จ่ายเงินเมื่อไหร่ 3-5 ตุลาคมค่ะ ดูสแกนดูหนังสือชี้ชวนได้เลยจ้า โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลพูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนอะไปตามดูได้จ้า ก็จะเป็นความเสี่ยงอันดับต่างๆนะคะ ของการถือหุ้นกู้ค่ะ ถ้า 5 ก็จะแบบโอเคกลางๆหน่อย ถ้าใครชอบความเสียวหัวใจเต้นแรงก็จะอยู่ประมาณอันดับ 7 นะจ๊ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเผื่อใครใช้ Trading View ก็สแกนตัวนี้จะมีวิดีโอสอนการตั้งค่ากราฟใน Trading View ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นี่ ห้องบริการสำหรับลูกค้าพี่เปียกค่ะที่ดูแลโดยพี่เปียกตลอดทุกห้องเลยนะคะครบเต็มคาราเบลมากเลยอ่านกันจนตาแฉะเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่เปิดพอร์ตก็สามารถเลือกเข้าไปให้ตรงกับสไตล์การลงทุนของท่านนะคะฉันจะได้เทรดอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นแมงเม่าสำราญนั่นเองถ้า FC ท่านใดฟังกันมานมนานและสนใจนะคะอยากจะเป็นลูกค้าก็สแกน QR code นี้ได้ค่ะมี AI แบงค์แมงเม่าสำราญคอยแนะนำคู่มือขั้นตอนในการเปิดพอร์ตจ้า เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบแล้วค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้
ดีมากดีมาก
เสียงน่าจะ
เสียงน่าจะดี
ฟังชัดดี
เสียงพี่ดีอย่างไรลอง test ฟังเสียงให้พี่หน่อยเลย
นะ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าพี่เสียงเบา
เดี๋ยวแบงค์ลองเปิดนะ เสียงน่าจะ ฟังชัดดีวันนี้เสียงแบงค์เหมือนจะดังกว่าพี่
พี่ก็เลย เออนั่นแหละพี่ไปกดปุ่มอะไรเข้าไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแบงค์ นั่นสิคะ ต้องไปคลำดูนะคะ
เออแล้วตอนนี้ดียังไม่ดีเนาะ
ไอตัวใน OBV ใช่ไหม
วันนี้เสียงแบงค์เหมือนจะดังกว่าพี่
เดี๋ยวแบงค์ฟังแป๊บหนึ่ง
เออได้ลองฟังดู
แต่ถามว่าฟังได้ไหมก็ฟังได้อยู่ค่ะ
ฟังได้ เออพี่ไปกด
ฟังได้
ปัญหาคือพี่ไปกดปุ่มอะไรไม่รู้พี่แต่ว่าตอนนี้ก็ดีอ่ะคือคนพูดก็จะเสียงดังขึ้นอะเพราะแต่ก่อนคนพูดนะเสียงกล้องเสียงนั่นก็น่าจะแก้ไขได้ระดับนึงอ่ะ
อ่า ใช่
ส่วนของพี่ก็ปกติเนี่ยก็ที่จะดังก็คือกับหมอสองกล้อง
ค่ะ
แต่นั้นอ่ะแกเชิญพี่ไปพูดพี่ก็พูดดังได้ไงมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อ่า
นะโอเคจ้ะขอบคุณมากเจอกันวันพุธหน้าเนาะ
คุณด้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ